Innovation มาจากคนทั่วโลก ไม่ได้มาจาก Top Down หรือ CEO สั่งลงมาหรือ CEO เป็นคนคิดคนเดียว นี่คือข้อแตกต่างระหว่างระบบเปิดกับระบบปิด ระบบปิดไม่เคยเปลี่ยนโลก ระบบเปิดต่างหากที่เปลี่ยนโลก สวัสดีครับทุกคนครับ ผม ToppJirayut นะครับ วันนี้ในวิดีโอนี้เนี่ยครับผมอยากจะมาพูดถึง Vision ของ Bitkub Academy นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคำว่า Vision คืออะไรนะครับ Vision เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะเห็นให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับในระยะเวลาอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้านี้ ซึ่งก่อนอื่นเราอยากจะปูพื้นคร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะพูดถึง Vision ของ Bitkub Academy ถ้าเราลองมองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยตอนยุค Baby Boomer มายุค Gen X เนี่ย ตอนนั้นการเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เยอะมาก นานๆที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตก็เหมือนเดิม skill การทำงานก็เหมือนเดิม ความรู้ความเข้าใจก็เหมือนเดิม ในยุคแรกๆเนี่ยความจริงคนที่ประสบความสำเร็จในยุคนั้นก็คือคนที่อ่านออกเขียนได้ เพราะคนส่วนใหญ่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ในยุคนั้นนะครับ ทุกอย่างมันขาดแคลนไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่ขาดแคลนนะครับ ไฟฟ้าที่ขาดแคลน การสื่อสารที่เข้าไม่ถึงทุกคนที่ขาดแคลนนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งชีวิตการเป็นอยู่เนี่ยนะครับ หรือ life expectancy เนี่ยก็ไม่ได้สูงอย่างปัจจุบัน แต่พอมาดู Gen X มา Gen Y เนี่ย โลกของเราเริ่มเปลี่ยนแปลงใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ การมาของอินเทอร์เน็ต การมาของมือถือ การมาของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันมันมาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคน เปลี่ยนแปลงความเชื่อ เปลี่ยนแปลงความรู้ เปลี่ยนแปลง skill set อะไรที่เคยใช่ในอดีตเนี่ย มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ามันอาจจะไม่ใช่ในตอนนี้หรือในอนาคตอีกต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงมันเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า สิบ ปีที่แล้วมีคนมาบอกคุณว่า พวกเราเนี่ยจะจะแชร์บ้านกับคนแปลกหน้า คิดว่าคนส่วนใหญ่พูดว่ายังไงครับ ไม่มีทางอยู่แล้ว ใครจะไปแชร์บ้านกับคนแปลกหน้า crazy idea แต่สุดท้ายเป็นยังไงครับ Airbnb ก็กลายเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ เป็นบริษัทเป็นเครือโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ไม่ต้องมีห้องโรงแรมเป็นของตัวเอง เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปใหญ่กว่า Marriott หลายเท่า ถ้า สิบ ปีที่แล้วมีคนบอกคุณว่าวันหนึ่งเราจะแชร์รถกับคนแปลกหน้า คนส่วนใหญ่จะบอกว่ายังไงครับ ในยุค Gen X Baby Boomer บอกไม่มีทาง crazy idea แต่สุดท้าย Uber Grab ก็มาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า assumption สภาพแวดล้อมหรือพฤติกรรมของของผู้บริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนไป skill set ก็เปลี่ยนไป knowledge ความรู้ก็เปลี่ยนไปนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็คือพอเราพูดถึง Gen Y มา Gen Alpha เนี่ยนะครับอีก ห้า ปีข้างหน้า สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยใน สิบ ปีที่แล้วเรายังไม่ได้ใช้ Instagram ยังไม่มา iPad ยังไม่มาใช่ไหมครับ Uber Grab Gojek Bitcoin Blockchain เนี่ยมันเกิดขึ้นมาภายในแค่ สิบ ปีที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงมันเร็วกว่าที่พวกเราคิด สิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากเลยใน สิบ ปีที่ผ่านมาคืออะไรครับ ตอนนี้จะมีคน สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มคนที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่ม Digital Literacy นะครับคือกลุ่มคนที่สามารถที่จะเข้าใจเทคโนโลยีใหม่ มีความรู้ใหม่ๆนะครับมี skill set ใหม่ๆ แล้วก็เปลี่ยนไปกับโลกนะครับ ได้ผลประโยชน์กับโลกที่มันเปลี่ยนไป กับอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่ยังยึดมั่นกับ assumption เดิมๆ skill set เดิมๆ ความรู้เดิมๆ ที่ถูกทิ้งไว้อยู่ด้านหลัง มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า digital divide ขึ้นมา แล้วสังเกตเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งครับ บริษัทรุ่นใหม่ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยปัญหาหลักๆ คือ หนึ่ง คือโตเร็วมาก ถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่อยู่ใน direction ของโลก ทิศทางของโลก ทิศทางของลมที่แรงมาก แต่ปัญหาคือหาพนักงานที่มี skill set ที่เหมาะสมไม่ได้ ขาดตลาดแย่งตัวกันนะครับ ใครที่อยู่กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่ถูกแย่งตัวกัน ด้วยบริษัทต่างๆ ในประเทศไทยตอนนี้ อีกอย่างที่เราเห็นคือมหาลัยที่ผลิตเด็กออกมาทุกปีเนี่ยไม่สามารถที่จะสอนให้ความรู้ฝึกฝน skill set ที่ตรงกับตลาดได้ ที่เราเห็นก็คือเด็กส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยตกงานหรือไม่มีงานทำมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า gap ช่องว่างของ human capital ที่มันหายไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเทรนด์อันนี้แล้วเนี่ย Vision ของ Bitkub Academy คืออะไร Vision ของ Bitkub Academy เนี่ยเป็นอะไรที่สั้นแต่ powerful มาก ภาษาอังกฤษเนี่ย Vision คือ to create an open education system for Thailand กลุ่มของ Bitkub เนี่ยทุกบริษัทมี mission เหมือนกัน mission คือสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ คือเปิดมาเพื่ออะไร purpose ของ company คือเปิดมาเพื่อให้โอกาสสร้างโอกาสให้กับพวกเราทุกคน สร้างโอกาสให้กับคนไทยทุกคนนะครับ คนไทยเป็นคนที่เก่ง แต่เราอยากจะช่วยเสริมเสริมสร้างทางด้านโอกาสที่ดีขึ้น แต่ vision เนี่ย vision คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นให้มันเกิดขึ้นภายใน ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ถ้าแปลความหมายเนี่ยคำว่า open เนี่ย powerful มาก open คืออะไร คือ หนึ่ง ระบบเปิด ไม่ใช่ระบบปิด open ไม่ใช่ closed loop system แปลว่าข้อมูลหรือความรู้เนี่ยมัน sync ตลอดเวลา up to date ตลอดเวลา เราจะไม่สอนสิ่งที่มันใช้ไม่ได้แล้วในอดีต เราจะไม่สอนความรู้เก่าๆ แต่เราจะสอน skill set ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ up to date ตลอด เดือนที่แล้วอาจจะสอนอย่างหนึ่ง แต่ถ้าโลกมันขยับเคลื่อนใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยคำว่า open คืออะไรครับ เหมือน iOS Android ที่มัน sync ตลอด ข้อมูลมันใหม่ล่าสุดตลอด แปลว่าเราต้องสร้างแพลตฟอร์มทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่มันดีที่สุด ใหม่ที่สุด ตรงที่สุด แล้วก็มีประโยชน์ที่สุด อันนี้คือความหมายของคำว่า open อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองเนี่ยคำความหมายของคำว่า open คืออะไรครับ คือ equal access ให้ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ ข้อดีของ education platform เนี่ยของ Bitkub Academy เนี่ย ก็คือ เวลาเราจะสอนคนให้ความรู้คนแชร์ความรู้คนเนี่ย สมมติวันนี้เราคุยกันเนี่ยคนสามารถดูเราเราได้เนี่ยห้าร้อยคน หนึ่งร้อย คนในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าเราจะเพิ่มอีก ห้าร้อย คนเนี่ยโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยสิ่งที่เรียกว่า marginal cost of production เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มตาม marginal cost of production มันคือศูนย์ ถูกไหมครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าสมมติทุกวันนี้เราดูกัน ห้าร้อย คน อยากจะมีนักเรียนเพิ่มอีก ห้าสิบ คนเป็น ห้าร้อยห้าสิบ คนเนี่ย ต้นทุนมันคือเท่าเดิม marginal cost of production มันมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย มันต่างจากการเรียนรู้ในห้องเรียน หรือจะไป seminar ที่ห้อง ballroom ของโรงแรม การที่เราจะเพิ่มอีก ห้าสิบ คนเนี่ยในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราต้องเอาเก้าอี้มาอีก ห้าสิบ ตัว ตัวละ หนึ่งพัน บาท ต้องมีพนักงานเสิร์ฟ ต้องมีคนจัดงาน พวกนี้ marginal cost มันจะโตตามจำนวนคนที่เข้าเรียน แต่ไม่ใช่โลกออนไลน์ education platform ออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะสอนเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วสามารถที่จะให้คนดูคนเข้าใจคนเข้ามาเรียนรู้เนี่ย ได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ marginal cost of production มันไม่ขึ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราต้อง เอาความรู้ความเข้าใจที่มันกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ให้เข้าถึงคนทั้งประเทศไทยให้ได้ ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด หรือ marginal cost of production มันควรจะเป็นศูนย์ ให้ทุกคนเข้าถึง นะครับความรู้ควรจะเป็น basic human rights digital literacy เนี่ยความรู้ที่ถูกต้องในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผลักดันประเทศไทยเนี่ยให้หลุดจากกับดักรายได้ปานกลางให้ได้ เพราะว่าเราจะมี skill set ที่ตรงกับตลาดมากขึ้น คนส่วนใหญ่เลยตอนนี้เนี่ยจะต้องทำสองอย่างครับ อย่างแรกคือ up skill ตัวเอง อย่างที่ สอง คือ re skill ตัวเองนะครับใน skill set ความรู้ที่มันใช้ไม่ได้แล้วในอดีต จะต้อง re skill ตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา เพื่อที่จะมี skill set มีความรู้นะครับ มีประสบการณ์ที่ตรงกับโลกอนาคตในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ใน rate ที่โลกของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตเนี่ยความรู้ความเข้าใจประสบการณ์เรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันไม่ควรจะกระจุกในห้องเรียน แค่คนที่มีเงินในกรุงเทพที่จะเข้าถึงได้เท่านั้น ทุกคนควรจะเข้าถึงความรู้ความเข้าใจ Digital Literacy นี้ด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด Marginal Cost of Production ต้องเป็นศูนย์ โดยการใช้เทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดในการเข้าถึงลูกค้าจำนวนกว้าง ในการเข้าถึงผู้คนจำนวนกว้างให้ได้ ความหมายของอันที่ สาม ของคำว่า Open คืออะไร ความหมายอันที่ สาม ของคำว่า Open ก็คือ ระบบเปิดเนี่ยมันต่างกับระบบปิด วิธีที่จะอธิบายความหมายนี้ได้ดีที่สุดเลยนะครับ ก็คือ ต้องยกตัวอย่างของมือถือ ทุกคนจำ Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ ได้ไหมครับ ตอนนั้นมือถือเนี่ย Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ เนี่ยทำได้แค่ สาม อย่าง หนึ่ง โทรออกได้ สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สาม เล่นเกมงูได้ นี่คือ สาม อย่างที่ CEO สั่งลงมา เป็นระบบปิดว่ามือถือทำอะไรได้บ้าง แต่พอสิ่งที่มันมาเปลี่ยนแปลงโลกจริง ๆ คืออะไรครับ ใน สิบ ปีที่ผ่านมา iPhone เนี่ยเป็นมือถือระบบเปิด ไม่ใช่ระบบปิด มันมีสิ่งที่เรียกว่า Application Store Steve Jobs เนี่ยไม่ต้องมาบอกเลยครับว่ามือถือเนี่ย iPhone เนี่ยสามารถที่จะเรียกแท็กซี่ได้ สามารถที่จะสั่งอาหารได้ สามารถที่จะโอนเงินข้ามประเทศได้ สามารถที่จะแชร์รูปภาพคุย meeting อะไรได้ Innovation มาจากคนทั่วโลก ไม่ได้มาจาก Top Down หรือ CEO สั่งลงมาหรือ CEO เป็นคนคิดคนเดียว นี่คือข้อแตกต่างระหว่างระบบเปิดกับระบบปิด ระบบปิดไม่เคยเปลี่ยนโลก ระบบเปิดต่างหากที่เปลี่ยนโลก ระบบการศึกษาประเทศไทยตอนนี้เนี่ยเป็นระบบปิด คนที่จัดคอร์สหลักสูตรต่างๆเนี่ยต้องมาจากมหาลัยสั่งลงมาว่าจะต้องเรียนอะไรบ้าง แต่ในอนาคตนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะสร้าง education platform ที่เป็นระบบเปิดได้เนี่ย แปลว่าอะไรครับ แปลว่า innovation มาจากคนทั่วโลก ไม่ได้มาจากคนใดคนหนึ่ง มันจะเหมือนกับ YouTube Channel ที่เป็น free market แล้วผู้คนเนี่ยจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด มันจะเกิด natural selection ขึ้นมา ทำให้หลักสูตรที่มีประโยชน์ที่สุด skill set ที่มีประโยชน์ที่สุดเนี่ยเข้าถึงคนได้จำนวนมากที่สุดด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด เพราะฉะนั้น innovation หรือความรู้ความเข้าใจหรือประสบการณ์เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยมันไม่ได้มาจาก top down หรือจากมหาลัยอย่างเดียว ทุกคนสามารถที่จะเป็นอาจารย์ได้ ทุกคนสามารถที่จะมาสอนแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กับทุกคนได้ ด้วยระบบแพลตฟอร์มที่เป็น Open Education System อันนี้คือ สาม ความหมายของคำว่า Open ผมขอทวนอีกทีหนึ่งนะครับ Vision ของ Bitkub Academy คือ to create an open education system for Thailand เราต้องสร้าง education system ที่เป็นระบบเปิดให้กับประเทศไทย ที่เป็นแพลตฟอร์ม business ให้ได้ อันนี้เนี่ยเป็น vision ที่สำคัญมากต่อประเทศ เพราะว่ารู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย digital divide มันแย่ลงเรื่อยๆ ความไม่เท่าเทียมกัน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่า คนที่ได้ประโยชน์ของโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ยคือคนที่มี digital literacy skill มีความรู้ความเข้าใจของเทคโนโลยีใหม่ เช่นอะไร เช่น fintech blockchain เอ ไอ big data ไอ โอ ที Internet from the sky เอ อาร์ วี อาร์ technology ความรู้พวกนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้ในระบบการเรียนรู้ที่เป็นระบบปิด ข้อมูลความรู้ยังไม่ up to date ใน rate ที่เร็วมากพอของเมื่อเทียบกับโลกที่มันเปลี่ยนไป รู้ไหมครับว่าตอนนี้ Digital Divide มันแย่แค่ไหน ถ้าให้ทุกคนนับหนึ่งถึงสิบในใจเนี่ย รู้ไหมครับว่าภายในแค่ สิบ วินาทีนั้นเนี่ย Google ทำเงินไป หกแสน บาท ภายในแค่ สิบ วินาที ทุก สิบ วินาทีนะครับ Apple ทำเงินไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ทุก สิบ วินาที พวกเขาคือผู้ได้ประโยชน์ หรือสิ่งที่เรียกว่า exponential winner เขาเป็นผู้ชนะของโลกที่มันเปลี่ยนไป เพราะเขาเข้าถึง digital literacy ในขณะเดียวกันรู้ไหมครับว่าคนที่เหลือของโลกเนี่ย ถ้าเรานับในใจ สิบ วินาทีใหม่เนี่ย รู้ไหมครับว่าค่าเฉลี่ยของโลกเนี่ย โดยเฉลี่ยทำเงินได้แค่ หก สตางค์ทุก สิบ วินาที อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนส่วนใหญ่เลยเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า exponential loser มีคำว่า exponential อยู่ข้างหน้าคืออะไรครับ digital digital divide เนี่ยมันจะยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ relative poverty เนี่ยมันยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยเราเนี่ยจะหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางได้เนี่ยต้องพัฒนาคนในประเทศให้มี human capital ที่ตรงกับตลาดหรือตรงกับโลกที่มันเปลี่ยนไป เราจะเรียนรู้สิ่งเดิมๆไม่ได้แล้ว เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ เราต้องรู้ว่า direction ของโลกจะไปทางด้านไหน ลมมันจะพัดแรงทางด้านไหน แล้วให้เอาประเทศไทยเนี่ยไปอยู่ใน direction ของลมที่แรง direction ของโลกที่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้น Bitkub Academy เนี่ยก็มี vision ที่จะสร้างเป็น Open Education Platform ให้กับคนไทยทุกคน โดยการเข้าถึงข้อมูล ความรู้ประสบการณ์ที่ใหม่ที่สุด มีประโยชน์ที่สุด และเข้าถึงโดยทุกคนในประเทศไทยด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด marginal cost of production มันไม่มีแล้วเมื่อเทียบกับธุรกิจออฟไลน์ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะเป็น content creator เนี่ยจะไม่ใช่ Bitkub Academy อย่างเดียว เพราะว่าคำว่า Open คือ Innovation ไม่ได้มาจากแค่ Bitkub คนทั่วโลก คนทั่วประเทศไทยที่มีความรู้ความเข้าใจที่มี skill set ที่ตรงกับโลกในอนาคตเนี่ยสามารถที่จะมาเป็นอาจารย์ เป็น content provider ช่วยกัน พวกเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยกันพัฒนาประเทศร่วมกัน คนละเล็กคนละน้อย โดยการสร้าง material สร้างความรู้ความเข้าใจมาแชร์ประสบการณ์ได้ที่แพลตฟอร์มนี้ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะยกระดับคนในประเทศเนี่ยให้มีความรู้ความเข้าใจหรือ human capital เนี่ยที่จะต้อง unlearn relearn skill set ใหม่ๆเนี่ยให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป ซึ่งมันก็ตรงกับ purpose ของบริษัท มันตรงกับ mission ของบริษัท คือเปิดมาเพื่อสร้างโอกาส กลุ่มของ Bitkub เนี่ยเปิดมาเพื่อสร้างโอกาส ก็จะเป็นธุรกิจโมเดลที่สอดคล้องกับโลกอนาคตที่เปลี่ยนไป ที่เป็น layer ที่สาม layer ที่สี่ layer ที่ ห้า ที่มีอำนาจในการกำหนดตลาด ที่ตรงกับ direction ของโลก สังเกตนะครับ ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทที่โตเร็วมาก ๆ คือ layer ที่ สาม สี่ ห้า หมดแล้ว เขาไม่ได้มานั่งผลิตสินค้าหรือการบริการเอง layer ที่ สอง หรือเขาไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์เป็นเจ้าของคอนเทนต์เองไม่ใช่ แต่เขาจะเป็น platform business คือ layer ที่ สาม ecosystem business คือ layer ที่ สี่ หรือ operating system คือ layer ที่ ห้า ธุรกิจไหนที่สามารถที่จะปลดล็อก free flow of information ได้ free flow of people ได้ free flow of value ได้เนี่ยจะโตอย่างมหาศาลในอนาคต เพราะฉะนั้น Bitkub เนี่ยก็อยากจะเป็นสะพานที่แข็งแรงมากอันหนึ่งที่เป็น education platform ที่ให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็น free flow of information หรือ knowledge ให้เข้าถึงคนจำนวนเยอะให้ได้ ยกตัวอย่างครับ Grab Uber เป็นอู่รถแท็กซี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยที่ไม่มีอะไรครับ ไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นมหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกคืออะไรครับ ในอนาคต คือมหาลัยที่ไม่ต้องมีอาจารย์เป็นของตัวเอง ไม่ต้องมีคอนเทนต์เป็นของตัวเอง แต่เป็น Open Education Platform ที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาร่วมกัน ช่วยกันผลิตความรู้ความเข้าใจที่ตรงกับตลาดในโลกอนาคตในการยกระดับประเทศไปด้วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยที่ Bitkub Academy เนี่ย ต้องสร้าง infrastructure อันนี้ให้กับประเทศไทย ไม่ให้เป็นของชาวต่างชาติ ให้ มหาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยยังเป็นของคนไทยอยู่ เพื่อที่จะมีรายได้เข้าประเทศ เพื่อที่จะยกระดับความสามารถของคนในประเทศของเรา ให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลางให้ได้ เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่า Bitkub Academy เนี่ย สิ่งที่เราอยากจะเห็นเนี่ยหรือ Vision เนี่ยก็คือต้องสร้างเป็น Open Education System หรือ Platform ให้กับประเทศไทยให้ได้นะครับ Infrastructure นี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อประเทศเรา นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ